สวัสดีครับ F.C. ปู่หนูทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องบารมีของหลวงปู่หนูที่ข้ามฝั่งโขง ไปคุ้มครองหลานคนหนึ่งของผมก็แล้วกัน เรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้นะครับ ผมมีเพื่อนรักในวัยเรียนอยู่คนหนึ่งชื่อว่าทรงพล ทรงพลนี้เราเรียนด้วยกันอยู่ด้วยกัน เรียนกันคนละภาควิชาแต่ว่าเรานอนติดกันเลยครับ ที่บ้าน สมัยนั้นนี่ผมกับทรงพลจะนอนกันที่ชั้นล่างเลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนอื่นก็จะอยู่กันชั้นบนตามห้องต่างๆ เมื่อประมาณสัก สี่เดือนที่แล้วนี่อยู่ๆทรงพลก็โทรหาผมตอนกลางคืน ทรงพลโทรมาด้วยความซีเรียสเลย เล่าให้ฟังว่าลูกของเขาเนี่ยประสบอุบัติเหตุ ก่อนอื่นต้องย้อนรอยนิดนึงนะครับว่าเพื่อนผมคนเนี้ย เขาไปทำงานที่ประเทศลาวเกือบสิบปี แล้วก็เพิ่งย้ายกลับมาทำงานในเมืองไทยได้ประมาณปีหนึ่งเท่านั้นเอง เมื่อเขาไปทำงานที่ประเทศลาวเป็นระยะเวลายาวนานขนาดนั้น ทรงพลก็ตกร่องปล่องชิ้นแต่งงานกับผู้หญิงที่ประเทศนั้นล่ะครับ ผมนี่อิจฉาเลยเพราะว่าเพื่อนผมเขาอายุห้าสิบปี แต่ว่าภรรยาเขาอายุแค่ยี่สิบห้าปีเอง อายุหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ แต่งงานเสร็จก็มีพยานรักหนึ่งคน ก็คือเจ้าน้องนโม หลานผมนี่แหละครับ ตามศักดิ์ก็ต้องนับเป็นหลานแล้วเนาะ ผมก็เป็นลุง เจ้าน้องนโมลูกชายของทรงพลนี้กำลังน่ารักเลยครับ อายุยังไม่ถึงสองขวบเลยนะ แต่ว่าตัว ใหญ่โตจ้ำม่ำแข็งแรงดีมาก ทรงพลโทรมาเมื่อสี่เดือนที่แล้วเนี่ย ปรากฏว่าเจ้านโมเนี่ยหล่นมาจากชานบ้านครับ ให้เพื่อนๆจินตนาการถึงบ้านในประเทศลาวนะ ว่าจะเหมือนบ้านในไทยเมื่อสมัยสักสามสิบปีที่แล้วนี่แหละครับ ทุกบ้านก็จะมีนอกชาน นอกชานก็จะมีระเบียงที่เป็นซี่ลูกกรงกั้น บางบ้านก็ไม่มี ปรากฏว่าเจ้านโมเนี่ยวิ่งตามญาติผู้พี่มา ญาติผู้พี่น่ะวิ่งลงบันได แต่เจ้านโมน่ะวิ่งหล่นลงมาจากชานบ้านเลย ศีรษะหรือว่าหัวเนี่ยลงไปฟาดพื้น เลือดคั่งในสมองครับ คุณแม่ที่เป็นนางพยาบาลเนี่ยต้องพามารักษามาเอ็กซเรย์ที่นครหลวงเวียงจันทร์ ปรากฏว่าเอ็กซเรย์เสร็จแล้วเนี่ยคุณหมอให้เหตุผลว่าไม่สมควรที่จะผ่าตัด มีเหตุผลสองอย่าง อย่างแรกก็คือว่าเด็กเนี่ยเขายังเด็กอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีอัตราการฟื้นตัวที่เร็วมาก อย่างที่สองเนี่ยด้วยความที่เขาอายุยังน้อย ถ้าผีผลามไปผ่าตัดกะโหลกขึ้นมาเนี่ยเขายังต้องโตอีกเยอะ มันจะลำบากตอนโตครับ เพราะถ้าผ่ากะโหลกไปแล้วเนี่ยมันจะต้องหาอะไรมาอุด กับกะโหลกที่ผ่าออกมา ภรรยาของทรงพลก็โทรมาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ทรงพลฟังครับ ทรงพลก็เลยโทรมาหาผม ผมเข้าใจความรู้สึกของคนเป็นพ่อ ลูกเจ็บป่วยหนักปางตายขนาดนี้เนี่ย กินไม่ได้นอนไม่หลับหรอกครับท่านผู้ฟัง ผมก็ถามทรงพลไปว่า เฮ้ยทรงพล แล้วทรงพลเอาผ้าอะไรให้ลูกแขวนบ้างหรือเปล่าเนี่ย ทรงพลบอกกลับมาว่า หลานเนี่ยเจ้านโมเนี่ยแขวนหลวงปู่ทวดอยู่องค์เดียว ทีนี้ต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าในประเทศลาวเนี่ยพระที่มาจากทางประเทศไทยนี้เขาจะนิยมหลวงปู่ทวดเป็นอันดับหนึ่ง คนลาวจะไม่รู้จักพระเบญจภาคีของประเทศไทย ผมก็นึกในใจว่าเออก็ยังเดชะบุญก็ยังมีพระติดคอ แต่ผมก็แนะนำทรงพลไปว่าเอางี้ดิทรงพล หาหลวงปู่หนูไปให้ลูกแขวนเพิ่มสักองค์จะได้ไหม เดี๋ยวเราหาให้เอง และด้วยความรีบร้อนในการหา ปรากฏว่าผมแทนที่จะหาเหรียญแม่ครัวไปให้หลานแขวน ผมอ่ะก็หาเป็นรูปหล่อรุ่น แปดสิบเก้า ปีลอยองค์ เนื้อโลหะผสมนะครับ เอาไปให้แขวนแทนเลย ไม่รอละ เพราะว่าจะรอเหรียญแม่ครัวอยู่มันรอนานครับ กลัวช้า เช่าเสร็จมาได้เนี่ยผมก็ส่งไปให้ทรงพลเลย ทรงพลก็เอาไปเลี่ยมอย่างดี และรอที่จะกลับไปเยี่ยมลูกเมื่อสามารถที่จะลางานได้ ถัดจากนั้นประมาณเดือนหนึ่งทรงพลก็ ลางานกลับไปเยี่ยมลูกนะครับ แล้วก็เอารูปหล่อปู่หนูแขวนขึ้นคอให้ลูกคู่กับหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ภรรยาของทรงพลนี่เป็นนางพยาบาลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็จะมาทำงานอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนี่แหละ แล้วก็มีบ้านพักมีห้องพักอยู่ในโรงพยาบาลอยู่สองคนกับลูก ปรากฏว่าอาการของเจ้าน้องนโมเนี่ยก็ดีขึ้นอย่างหมอว่าจริงๆนะครับ มีอาการอัมพฤกษ์อยู่ประมาณเดือนหนึ่งถึงสองเดือน ก็หายขาด สามารถกลับมาวิ่งได้ตามปกติ สร้างความโล่งใจให้พ่อให้แม่เป็นอย่างยิ่ง ทรงพลกลับไปเห็นลูกวิ่งได้ก็ชื่นใจแล้วครับ คนเป็นพ่อ หลังจากที่ได้เยี่ยมลูก เยี่ยมภรรยา เยี่ยมพ่อตาแม่ยายแล้วเนี่ย ทรงพลก็กลับมาทำงานต่อที่อยุธยา ปรากฏว่ากลับมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ภรรยาก็วิดีโอคอลมาเล่าเรื่องตื่นเต้นให้ฟัง เรื่องของเรื่องก็คือว่าเจ้านโมเนี่ยประสบอุบัติเหตุเป็นครั้งที่สอง เหตุเกิดตอนเช้าของวันหนึ่งนะครับ คุณแม่ของน้องนโมเนี่ยเขาก็ลุกขึ้นมา ต้มน้ำเป็นกาสเตนเลสละครับ ต้มจนน้ำเดือดคักๆเสร็จก็ เปิดขนอคัพโจ๊ก เทน้ำร้อนลงไป จังหวะที่เทน้ำร้อนลงไปเนี่ยก็คิดขึ้นได้ว่าจะหาช้อนพลาสติกมาคนโจ๊ก ทีนี้ช้อนวางอยู่อีกที่หนึ่ง ก็เลยวางจานคัพโจ๊กทิ้งเอาไว้ ตัวเองก็เตรียมตัวเดินจะไปหยิบช้อนนะครับ เสี้ยววินาทีเท่านั้นเอง เจ้าน้องนโมเนี่ยก็มาคว้าถ้วยโจ๊กแล้วก็คว่ำถ้วยโจ๊ก น้ำร้อนเกือบร้อยองศาทั้งถ้วยเนี่ยรดเทใส่แขนแล้วมือของน้องนโม เท่านั้นเองครับ น้องนโมก็ส่งเสียงร้องกรีดด้วยความเจ็บปวด คุณแม่หันมาเห็นก็ละเลงเป็นที่เรียบร้อยละ หลังจากตั้งสติได้คุณแม่ก็เอาน้ำเกลือ ที่ใช้ในโรงพยาบาลนี่แหละครับมาโปะกับผ้าแล้วก็พันแขนไว้ให้ก็คิดว่าอีกสักพักเนี่ย ผิวหนังก็คงจะพุพอง เป็นพองน้ำข้าวคิดว่าคงจะต้องรักษากันสักพักหนึ่งละครับแต่เหตุการณ์หาได้เป็นอย่างที่คุณแม่ของน้องนโมคิดไม่ เพราะมันมีอยู่แค่ปื้นสีแดง แล้วมันก็หายไปโดยไม่มีแผลพุพองอะไรอยู่ที่แขนเลยผมก็นึกตามนะว่าเอ๊ะก็อยากจะลองเหมือนกันนะถ้าน้ำร้อนๆเกือบร้อยองศาใส่ คัพโจ๊กเข้าไปเนี่ยแล้วคว่ำใส่แขนนี่มันจะเป็นยังไงแต่ผมก็ไม่กล้าลองหรอกครับกลัวเดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาล ทรงพลก็บรรยายให้ฟังต่อว่าคนอคัพโจ๊กที่ลูกเขากินนี่เขาจะไม่ชอบรสหมูรสไก่นะครับเขาชอบกินรสกุ้งหรือว่ารสทะเลถัดจากนั้นทรงพลก็เฝ้ารอการกลับไปเยี่ยมครอบครัวเป็นครั้งที่สองอย่างใจจดใจจ่อ เมื่อทรงพลกลับไปเยี่ยมลูกเป็นครั้งที่สอง ก็ได้นำเอาพระเครื่อง หลายชิ้นเลยครับ กลับไปที่ประเทศลาวด้วยหนึ่งในนั้นก็มีเหรียญหลวงปู่หนูที่ผมหาให้เขา ปรากฏว่าได้มาเป็นเหรียญใช้นะครับทรงพลก็เอาไปล้างซะสวยอาราอารามเลยเป็นเหรียญรุ่นหลังสิงห์ทรงพลบอกว่าจะเอาไปให้ภรรยาของเขาแขวนปกติแล้วการที่เราขาดความระมัดระวังเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยน้ำร้อนลวกเด็กเชื่อไหมครับว่าแค่ลวกไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายนี่ก็สามารถทำให้เสียชีวิตได้ผมจึงอยากจะเตือนพ่อแม่ให้ระมัดระวังหากว่าเป็นไปได้ก็หาเหรียญแม่ครัวนี่แหละครับ เลี่ยมให้ลูกให้หลานแขวนไว้เถอะครับผมรับประกันว่าอย่างน้อยเด็กก็ปลอดภัยเราก็สบายใจไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเด็กนี่มันไวจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุนัขข้างบ้านผมไม่ทราบว่าฟังเรื่องที่ผมเล่าแล้วท่านจะคิดยังไงแต่ผมก็เชื่อว่าเป็นบารมีของหลวงปู่ ที่ได้ช่วยเจ้าน้องนโมไว้ในครั้งนี้ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ